ONE ลุมพินี 98 มวยวันศุกร์กลับมาแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนพบกับผมอีกแล้วกับการวิเคราะห์มวย ONE นะครับ และคลิปนี้เป็น ONE ลุมพินีที่ 98 นะฮะ หลังจากหยุดไป 1 สัปดาห์นะ เปิดทางให้กับ ONE 171 ไปนะครับผมก็เลยไม่มี ONE ลุมพินี เช่นเดิมเช่นเคยครับ ผมก็จะเอาคู่มวยที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ มาวิเคราะห์ให้กันฟังว่ามีคู่ไหนบ้าง ในสัปดาห์นี้ก็คู่มวยน่าดูหลายคู่เลยทีเดียวนะฮะ โอเคครับ จะมีคู่ไหนบ้างก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับ กติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทระหว่างเสกสรรแฟร์เทคพบกับจางจินฮู เริ่มกันที่เสกสรรแฟร์เทคนักชกไทยวัย 24 ปีนะครับผม จอมบูดีเดือดคนนี้ สไตล์การชกเนี่ยถูกใจแฟนมวยมากๆนะครับ เป็นสไตล์แบบเดินหน้าค่าเรียบนะฮะ เดินไม่มีถอยนะครับรายนี้ใจสู้สุดๆ หัวใจเกินร้อย ร่างกายเกินร้อย ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะเนี่ยเขาต่อยสนุกทุกไฟเลยสำหรับเสกสรร ฟอร์มในรายการโดยรวมเนี่ยแพ้ชนะสลับกันเลยนะครับ และไฟล่าสุดก็เป็นไฟที่แพ้นะฮะ ไปแพ้ความแม่นยำของคู่ต่อสู้ ในไฟนั้นก็โดนคู่ต่อสู้ออกอาวุธใส่ โอ้โห เลือดสาดเต็มหน้าเลยนะครับผมแผลแตกเยอะแยะเลย แต่หัวจิตหัวใจและร่างกายของเสกสรรดีอยู่แล้วครับ ไม่มียอมแพ้ เรียกได้ว่าได้ใจคนดูไปเต็มๆ แล้วก็ได้ใจโปรโมเตอร์ด้วยนะครับ ต่อยแบบนี้เรตติ้งดีนะฮะอาวุธหลักของเสกสรรเนี่ยก็จะเป็นหมัดกับแข้งนั่นแหละครับผมส่วนใหญ่ก็จะออกหมัดและก็มีเตะแข้งเสริมบ้าง แต่จุดอ่อนใหญ่ๆของเสกสรรเลยคือ ในไฟท์ที่แพ้เนี่ยจะต่อยไม่ค่อยเข้าเป้าคู่ต่อสู้เท่าไหร่นะ ขาดความแม่นยำมันไม่ค่อยมีความต่อเนื่องเท่าไหร่ แต่ถ้าวันไหนมาดีแม่นยำเนี่ยก็ได้ลุ้นเลย เพราะว่าสภาพร่างกายดีอยู่แล้ว ก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าในไฟท์นี้จะสามารถกลับมาคว้าชัยได้หรือไม่ รอชมกันนะครับข้ามมาทางด้านจางจินฮู นักชกจีนวัย 23 ปีจากทีมเมดิซาตูนะครับรายนี้สไตล์ก็ใกล้เคียงกันกับเสกสรรเลยนะฮะ เป็นมวยเดินหน้าค่าเรียบเหมือนกัน ออกหมัดเป็นชุดออกหมัดได้แม่นยำและน่ากลัว สถิติในรายการเหมือนกันอีกนะครับ แพ้ชนะสลับกันและไฟล่าสุดเป็นไฟที่แพ้นะครับ จุดเด่นก็อย่างที่ว่าไปจางจินฮูเนี่ยเป็นคนที่ออกหมัดได้ค่อนข้างดีเลยนะ ออกหมัดได้เป็นชุดมีตัดลำตัวออกหมัดได้แม่นยำแต่อาวุธโดยรวมเนี่ยค่อนข้างน้อยนะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นแค่ออกหมัดเลย และระบบความฟิตผมว่าจางจินฮูยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ มีหมดแรงให้เห็นในหลายๆไฟนะ และระบบการป้องกันตัวก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น โดนอาวุธคู่ต่อสู้ได้ง่ายเหมือนกัน แต่ว่าต่อยสนุกครับต่อยได้ใจ เดินหน้าต่อยไม่มีถอยเหมือนกันรายนี้ จากสถิติที่แพ้ชนะสลับกันมาก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าไฟต์นี้ถ้าเป็นตามสถิติจะกลับมาคว้าชัยได้หรือเปล่า มาจากทีมเมดี้ซาตูด้วยก็คง train มาอย่างหนักเลยนะครับเพื่อคว้าชัยชนะให้ได้ จะเป็นอย่างไรก็รอชมกันนะครับ คู่นี้ครับเสกสรรกับจางจินฮูสไตล์มวยคล้ายกันเลยนะฮะเป็นมวยเดินหน้าต่อยหมัดมีความบู๊ดุดันใจสู้ทั้งคู่จางจินฮูเนี่ยอาจจะได้เปรียบส่วนสูงสักหน่อยนะครับสูง 176 ตามสถิติของรายการ ONE Championship นะครับส่วนเสกสรรเนี่ยสูง 165 นะฮะจางจินฮูก็อาจจะได้เปรียบช่วงชกสักเล็กน้อยนะครับไฟนี้ผมมองว่าอยู่ที่ระบบความฟิตของร่างกายเลยแหละครับว่าใครจะมาดีกว่ากันและการออกอาวุธใครจะทำได้ดีกว่ากันนะถ้าเสกสรรมาดีในไฟนี้ก็ได้ลุ้นเหมือนกันนะครับเพราะร่างกายดีและออกอาวุธได้ก็มีน้ำหนักเหมือนกันส่วนจางจินฮูเนี่ยออกอาวุธได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วออกหมัดได้ค่อนข้างแม่นแต่ว่าระบบความฟิตและระบบการป้องกันตัวอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่ทั้งคู่สถิติเหมือนกันเลยครับแพ้ชนะสลับกันแต่ในวันนี้ต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ต้องเสียสถิตินี้นะฮะท้ายที่สุดผมขอเลือกเชียร์ความใจสู้และความแข็งแกร่งของร่างกายของเสกสรรแล้วกันนะครับผมเห็นได้ชัดว่าโดนอาวุธหนักๆแล้วทนได้และไม่ท้อถอยนะครับไม่ยอมแพ้ส่วนเรื่องอาวุธจะแม่นไม่แม่นจะเข้าเป้าหรือเปล่าผมว่าได้ลุ้นครับในไฟนี้เพราะทั้งคู่เป็นมวยเดินหน้าเดินชกเดินต่อยกันทั้งคู่ไม่ใครก็ใครต้องมีสิทธิ์โดนหมัดโดนนับโดนน็อกแน่นอนนะในไฟนี้ผลจะออกมาเป็นอย่างไรนั้นก็รอชมรอเชียร์กันครับ มากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านโมฮัมเหม็ดตาฟิกพบกับอัสซาดุลาอิมานกาซาลีเอฟเริ่มที่โมฮัมเหม็ดเตาฟิกก่อนเลยนะครับผมนักชกดาวรุ่งจากโมร็อกโกตอนนี้อายุก็น่าจะสัก 20 ปีได้แล้วนะครับผมเป็นมวยที่มีความสูงยาวสูงน่าจะ 180 กว่าๆเลยเท่าที่ไปดูฟอร์มมาจากการต่อยช่อง 8 แล้วก็มีไปต่อยไทยไฟท์มาบ้างนะฮะก็เป็นมวยที่ใช้ได้เลยนะมีความสูงยาวอาวุธครบเครื่องนะครับหมัดเท้าเข่าศอกออกได้ทุกอย่างนะมีความห้าวในตัวเดินบู๊เดินชนดีเหมือนกันแต่ว่าประสบการณ์การต่อยมวยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมต่อยยังไม่ถึง 20 ไฟเลยด้วยซ้ำมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเพราะว่าหาข้อมูลไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับและสภาพร่างกายก็เหมือนยังไม่เต็มดีฮะกล้ามเนื้อไม่ค่อยมีเท่าไหร่ถึงแม้จะมีความสูงยาวแขนขายาวแต่สภาพร่างกายดูย้วยๆนะครับและเวลาโดนอาวุธคู่ต่อสู้หนักๆเนี่ยก็มีออกอาการนะเวลาโดนต่อยท้องอะไรแบบนี้ก็มีแหยงๆเหมือนกันแต่อาวุธครบเครื่องครับออกได้ทุกลูกหมัดเท้าเข่าศอกก็ต้องมาดูกันแหละครับว่าได้โอกาสมาเปิดตัวในรายการวันลุมพินีเตาฟิกเนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหนจะใช้ความสูงยาวของตัวเองได้เป็นประโยชน์หรือเปล่ารอชมกันครับ ข้ามไปทางด้านอัสซาดูลา อิมานกาซาลีเอฟ รัสเซียอันตรายวัย 21 ปีจากทีมเมดิซาตูนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นรัสเซียเนี่ยโหดทุกคนครับ และอัสซาดูลาก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละ ต่อยมา 3 ไฟต์เนี่ยกดน็อกคู่ต่อสู้ในยกที่ 1 ทั้ง 3 ไฟต์นะครับ เรียกได้ว่าโหดมากๆ หมัดคมหมัดแม่น เป็นมวยที่สูงยาว 180 กว่า แต่ว่ามีความพลิ้วไหว มี footwork ดี มีความคล่องตัวสูง อาวุธครบเครื่องเลยนะฮะ ไม่ได้มีแค่หมัดนะครับ รัสเซียคนนี้ มีการออกแข้งออกลูกถีบ มีศอกกลับ เยอะแยะให้เห็นเลยอันตรายรอบด้าน ออกอาวุธได้หลากหลาย มีความสวยงามในการยืนมวย เรียกได้ว่าครบเครื่องเลยครับ อัสซาดูลา อิมานกาซาลีเอฟ สิ่งที่น่ากลัวของอัสซาดูลาเนี่ยแน่นอนแหละครับ มันคือพลังหมัดจากประเทศรัสเซีย แต่ที่มันน่ากลัวไปกว่านั้นก็คือไอ้พวกหมัดเหวี่ยงกลับศอกกลับอะไรแบบเนี้ยไอ้ลูกที่คาดไม่ถึงเนี่ยเขาทำได้ดีมากๆ และไฟต์นี้เขากำลังเรียกหาชัยชนะไฟต์ที่ 4 นะเผลอๆชนะไฟต์นี้มีสิทธิ์ได้สัญญาเลยก็เป็นไปได้นะ เพราะว่า 3 ไฟต์ที่ผ่านมาเนี่ยกดน็อกคู่ต่อสู้ทั้ง 3 ไฟต์ได้แบบดุดันและแม่นยำโหดเหี้ยมเหลือเกินตามสไตล์รัสเซีย และถ้าเขาได้สัญญาเข้าไปในรุ่นฟลายเวทเนี่ยก็โอ้โหน่าสนใจเลยครับ ก็ต้องมารอชมกันแหละครับว่าเขาจะทำฝันให้เป็นจริงได้หรือเปล่าในไฟต์นี้ รอชมกันครับ และคู่นี้ครับโมฮัมเหม็ดตาฟิกกับอัสดุลาอิมานกาซาลีเอฟ ผมชอบรัสเซียครับ ผมชอบตั้งแต่ยังไม่วิเคราะห์เลยแค่เห็นชื่อว่าเป็นรัสเซียผมก็ชอบแล้ว ยิ่งเป็นอัสซาดูลาเนี่ยโอ้โห อย่างที่ว่าไปครบเครื่องครับ มีความหลากหลาย ลูกคาดไม่ถึงมีให้เห็น ส่วนโมฮัมเหม็ดตาฟิกเนี่ยผมมองว่าประสบการณ์ยังค่อนข้างน้อยเกินไปนะฮะ ถึงแม้ว่าจะออกอาวุธได้ทุกรูปแบบ แต่ว่ามันยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ หลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องประสบการณ์บนเวทีนั่นแหละฮะ และอัสซาดูลาเนี่ยก็โหดเหลือเกิน เพราะฉะนั้นไม่เลือกเชียร์ไม่ได้ครับ อัสซาดูลาอิมานกาซาลีเอฟ ชัยชนะเพื่อสัญญา ได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับ สัญญาเนี่ยแต่ผมมีลางสังหรณ์ว่าถ้าไฟต์นี้น็อกได้สวยๆ มีสิทธิ์ได้สูงมาก และนักชกที่เสิร์ฟมาให้กับอัสซาดูลาเนี่ยก็ค่อนข้างอ่อนประสบการณ์มากๆ แต่ก็ไม่แน่ครับ มวย ONE อะไรก็เกิดขึ้นได้ โมฮัมเหม็ดตาฟิกอาจจะมาสร้างเซอร์ไพรส์ใหญ่ๆให้เห็นก็เป็นได้ แต่ผมคิดว่ายากมาก ก็ต้องรอดูรอชมกันแหละครับว่าบนเวทีจะเป็นอย่างไร มากันที่คู่ต่อไปนะครับ เป็นทางด้านตี๋ใหญ่ pk แสนชัยพบกับแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์ เริ่มที่ตี๋ใหญ่ pk แสนชัยก่อนเลยนะครับ นักชกวัย 23 ปี เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกอาวุธได้ค่อนข้างหนักแรงเลยนะฮะ มีความหลากหลายในการออกอาวุธนะครับผม ภาพจำที่ผมจำได้ก็คือเข่าลอย 2 ชั้นคว้า double bonus นั่นแหละครับ คือทำได้สวยงามมากๆ เรื่องความหนักแรงของอาวุธความหลากหลายเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ ตี๋ใหญ่ทำได้ดีเลยทีเดียว แต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงของตี๋ใหญ่คือช่วงนี้ฟอร์มค่อนข้างสวิงนะครับ เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะบ้าง ไอ้ความหลากหลายของเขาแหละบางทีมันเป็นดาบสองคมนะฮะ จะพยายามเล่นท่ายากมากเกินไปในหลายๆไฟต์บางทีก็โดนหมัดคู่ต่อสู้ลงไปนับลงไปน็อกเลยและถึงแม้ว่าตี๋ใหญ่จะเป็นคนที่มีอาวุธหนักแต่ก็อย่างที่ว่าไปแหละครับเวลาโดนอาวุธก็ร่วงได้เหมือนกันและโดนได้ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวเนื่องจากท่ายากของเขานั่นแหละมันเปิดช่องให้คู่ต่อสู้สามารถออกอาวุธได้ง่ายๆเลยเหมือนกันก็ต้องมารอดูกันว่าในไฟต์นี้ตี๋ใหญ่จะไปปรับปรุงพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นมามากกว่าไฟต์ก่อนๆได้หรือเปล่าเรื่องอาวุธหายห่วงเหลือแค่ความต่อเนื่องนั่นแหละครับว่าจะทำได้ดีแค่ไหนรอชมกันครับข้ามฝั่งมาทางด้านแป๊ะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์นักชกวัย 22 ปีนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกอาวุธได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหมัดเป็นเตะการออกหมัดของแป๊ะยิ้มเนี่ยออกได้ค่อนข้างแม่นยำเลยเป็นคนที่มีความรัดกุมสูงมากในการต่อยเป็นคนที่รู้จังหวะเข้าออกเข้าทำนะครับไม่เข้ามวยมั่วไม่ออกอาวุธมั่วในจังหวะที่เข้าทำไม่ได้ก็มีแข้งนำนะครับมีเตะขาสวยๆให้เห็นหลายๆครั้งจังหวะจวนตัวจังหวะประชิดเนี่ยก็มีศอกให้เห็นเหมือนกันถึงแม้ว่าแป๊ะยิ้มอาจจะไม่ค่อยใช้ศอกเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางหมัดที่แม่นยำมากกว่านะครับใน2ไฟท์ที่ต่อยมาก็เป็นชนะคะแนนรวดนะครับแต่สิ่งที่ขาดไปสำหรับแป๊ะยิ้มสำหรับผมคือลูกหนักนะลูกหนักลูกทีเด็ดทีขาดยังไม่มีแต่ว่าการต่อยเนี่ยค่อนข้างฉลาดต่อยค่อนข้างรัดกุมเลยทีเดียวก็ต้องมารอดูกันละครับว่าในไฟท์นี้จะชนะต่อเนื่องเป็นไฟท์ที่3ได้หรือเปล่ารอชมกันนะครับและคู่นี้ครับตี๋ใหญ่กับแป๊ะยิ้มความหนักของอาวุธเนี่ยความหลากหลายบนเวทีผมว่าตี๋ใหญ่จะมีมากกว่าส่วนแป๊ะยิ้มเนี่ยจะมีความต่อเนื่องนะจะมีความรัดกุมมีความหมัดแม่นความแม่นยำของอาวุธเนี่ยน่าจะมีมากกว่าตี๋ใหญ่พอสมควรเลยถึงแม้ว่าจะไม่มีลูกหนักลูกปิดเกมเท่าไหร่แต่โดยรวมเขาทำได้ค่อนข้างดีครับยามอยู่บนเวทีคู่นี้ผมค่อนข้างชื่นชอบไปทางแป๊ะยิ้มนะฮะเนื่องจากมีความรัดกุมและออกหมัดได้ค่อนข้างแม่นยำนะไม่มีลูกยากลูกพิสดารให้เห็นเท่าไหร่ต่อยไปตามเกมส่วนตี๋ใหญ่ก็อย่างที่ว่าไปครับจังหวะจะเล่นท่ายากอะไรแบบเนี้ยมันมีสิทธิ์โดนอาวุธคู่ต่อสู้ได้ง่ายมากๆและแป๊ะยิ้มก็เป็นคนที่ต่อยหมัดได้ค่อนข้างดีค่อนข้างแม่นยำเลยเพราะฉะนั้นไฟนี้เชียร์ไปที่แป๊ะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์ดีกว่าครับน่าจะทำได้ดีกว่ารอชมกันครับ มากันที่คู่เอกประจำรายการนะครับเป็นทางด้านชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับก้องชัยไฉนดอนเมือง เริ่มกันที่ชาติพยัคฆ์ก่อนเลยนะครับผมอายุ 26 ปี ฟอร์มนี่เรียกได้ว่าสดจีเลยนะฮะมุ่งหน้าสู่สัญญา ONE Championship อย่างเต็มตัวเลยนะต่อยมา 5 ไฟชนะรวดเริ่มด้วยการชนะน็อก4ไฟรวดนะโอ้โหคือโหดมากๆด้วยหมัดที่คมกริบและหนักหน่วงของเขานั่นแหละเขาน็อกคู่ต่อสู้ด้วยหมัดมาทั้ง4ไฟนะฮะโอ้โห4ไฟแรกเนี่ยใครโดนหมัดของชาติพยัคฆ์เนี่ยหลับหมดเลยมีแค่ไฟที่5เท่านั้นแหละที่ทำได้แค่เรียกนับจากคมเพชรนะครับเพราะว่าคมเพชรก็แข็งแกร่งพอตัวเลยแต่ก็ถือว่าหมัดเขายังใช้การได้ดีนะเรื่องอาวุธเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยผมว่าณเวลานี้ ในรุ่นเดียวกันเนี่ยชาติพยัคฆ์น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่หมัดหนักหมัดคมที่สุดอีกหนึ่งคนเลยจากฟอร์มที่ชนะน็อก4ไฟต์รวดเนี่ยมันบ่งบอกว่าหมัดซ้ายและหมัดขวาของเขาเนี่ยทำงานได้ดีทั้งสองข้างเลยนะครับแทบจะไม่เห็นจุดอ่อนอะไรของชาติพยัคฆ์เลยต่อยก็ค่อนข้างรัดกุมเลยนะสภาพร่างกายก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก็เคยมีเห็นโดนนับอะไรให้เห็นอยู่บ้างแต่ไม่ใช่ปัญหาครับหมัดเขาหนักอยู่แล้วขอแค่ไม่กี่หมัดชาติพยัคฆ์สามารถกดนับกดน็อกคู่ต่อสู้ได้แทบทุกคนเลยก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าในไฟต์นี้เขาจะยังคงความร้อนแรงต่อเนื่องได้หรือเปล่าถ้าชนะน็อกสวยๆได้ในไฟต์นี้มีสิทธิ์ได้สัญญาสูงมากเลยนะครับผมจริงๆไฟต์ที่แล้วถ้าสามารถกดน็อกคมเพชรได้เนี่ยผมว่าน่าจะได้สัญญาไปแล้วนะก็ต้องมารอชมกันแหละครับในไฟต์นี้จะเป็นอย่างไรสำหรับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลข้ามมาทางด้านก้องชัยไฉนดอนเมืองนักชกวัย 22 ปีนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ต่อยดุเดือดดุเด็ดเผ็ดมันเหลือเกินอาวุธครบเครื่องหมัดเท้าเข่าศอกออกแข้งได้ดีมากๆประสบการณ์ในรายการเนี่ยโอ้โหต่อยมาเยอะมากๆนะครับผมต่อยมา10 กว่าไฟต์ได้แล้วมีทั้งแพ้ชนะสลับกันไปแหละก้องชัยเนี่ยเป็นคนที่มีพัฒนาการที่ดีมากๆนะสำหรับผมถ้าเปรียบเทียบกับช่วงแรกๆไฟต์แรกๆเนี่ยจนมาช่วงหลังๆเนี่ยคือพัฒนาการดีขึ้นเยอะเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นอาวุธไม่ว่าจะเป็นสภาพร่างกายและที่เห็นได้ชัดที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องสภาพร่างกายนี่แหละฮะไม่รู้ไปฝึกอีท่าไหนกินอะไรมาอึดถึกทนดีเหลือเกินโดนอาวุธหนักๆของคู่ต่อสู้เนี่ยสามารถทนได้นะฮะและหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ไม่ถอยดีเหลือเกินนะครับในไฟต์ล่าสุดเนี่ยเข้าตากรรมการมากแต่ว่าเป็นการแพ้ไปนะไปพลาดโดนหมัดนับจากรามาดานออนดัสแต่โดยรวมทั้งเกมเนี่ยโอ้โหทำได้ดีเลยทีเดียวสำหรับก้องชัยออกแข้งซ้ายเตะรามาดานจนเจ็บแขนไปเลยนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะทำได้ดีแล้วแต่มันยังดีไม่พอครับทำให้แพ้คะแนนเอกฉันท์ไปผมว่าถ้าก้องชัยไปปรับเปลี่ยนการออกอาวุธเพิ่มมิติการออกอาวุธให้มากยิ่งขึ้นพลิกแพลงการออกอาวุธตามรูปเกมให้ดียิ่งขึ้นเนี่ยจะเป็นนักชกที่อนาคตเนี่ยไปได้ไกลมากๆเลยนะครับขาดแค่ความหลากหลายเท่านั้นแหละถ้าเพิ่มจุดนี้มาได้เนี่ยจะน่ากลัวมากๆและถึงแม้ว่าจะทั้งแพ้ทั้งชนะสลับกันไปแต่ก็ยังมีรายการเรื่อยๆสำหรับก้องชัยนะครับเนื่องจากว่าเป็นคนที่ต่อยได้สนุกถูกใจโปรโมเตอร์ถูกใจแฟนมวยก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าในไฟต์นี้มาเจอคนอาวุธหนักอย่างชาติพยัคฆ์หมัดแม่นหมัดคมก้องชัยจะสามารถใช้ร่างกายที่แข็งแรงของเขาผ่านไปได้หรือเปล่า รอชมกันครับ คู่นี้ครับชาติพยัคฆ์กับก้องชัยเรียกได้ว่าเลือกยากจริงๆนะครับชาติพยัคฆ์เนี่ยก็ฟอร์มสุดเหลือเกินชนะมา5ไฟต์รวดเป็นการน็อกซะ4ไฟต์เลยหมัดคมหมัดหนักทั้งซ้ายและขวา ไว้ใจได้สุดๆครับส่วนก้องชัยเนี่ยก็อึดถึกทนเหลือเกินรับอาวุธได้ทุกรูปแบบนะอาวุธหนักๆเนี่ยรับได้หมดแข้งซ้ายของเขาก็ทำงานได้ดีมากๆขาดแค่ความหลากหลายผมว่าในไฟต์นี้อยู่ที่ว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันนั่นแหละครับผมชาติพยัคฆ์เนี่ยก็หมัดดีอยู่แล้วแต่ก้องชัยก็ดันแข็งอีกซะด้วยผมก็ไม่รู้ว่าจะจบอีท่าไหนนะในไฟต์นี้และท้ายที่สุดผมค่อนข้างชอบมวยรองอย่างก้องชัยนะ ต่อยได้ใจจริงๆถึงแม้ว่ายังขาดความหลากหลายในการออกอาวุธอยู่แม้ว่าเขาจะมีอาวุธครบเครื่องแต่ว่ามิติการออกอาวุธนะครับอย่างไฟต์ที่แล้วย้ำแข้งอยู่นั่นแหละไม่เปลี่ยนเลยรู้ว่าย้ำแข้งไปรามาดานก็ทนได้เหมือนกัน แต่ว่าก็พยายามย้ำถ้าไปเพิ่มความหลากหลายมาเนี่ยผมว่าน่าจะไปได้ไกลแม้ว่าไฟต์นี้ผมมองว่าชาติพยัคฆ์น่าจะมีสิทธิ์ชนะค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าแรงจูงใจสูงมากถ้าชนะน็อกสวยๆได้เนี่ยได้สัญญาแน่นอนแต่ว่าเชียร์มวยใจสู้อย่างก้องชัยต่อยดุดันอย่างก้องชัยเนี่ยเชียร์สนุกครับแพ้ชนะค่อยว่ากันอีกเรื่องเอามันไว้ก่อนในไฟต์นี้รอชมกันครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ONE ลุมพินีที่ 98 คู่มวยที่ผมชื่นชอบและเชียร์เป็นการส่วนตัวนะฮะเช่นเดิมเช่นเคยครับผมก็ไม่ใช่เซียนมวยอะไรผมเชียร์มวยเป็นกีฬาเท่านั้นนะครับผมไม่ได้กดลองกดต่ออย่างที่ผมพูดไปหรอกผมพูดให้มันได้อรรถรสเฉยๆส่วนใครที่ไม่เชื่อว่าโอ้โหมาวิเคราะห์อะไรขนาดนี้แล้วจะไม่เล่นพนันมันคงเป็นไปไม่ได้อันนั้นก็แล้วแต่คุณครับไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่ว่าผมเชียร์เป็นกีฬาเท่านั้นและท้ายที่สุดมันก็อยู่ที่เพื่อนๆพี่ๆนั่นแหละครับว่าจะชอบใครเชียร์ใครเอาตามใจเราดีที่สุดครับฟังวิเคราะห์ของผมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นอย่างไรมันก็คือกีฬาครับผม 50-50 บนเวทีเป็นไปได้หมดครับในรายการวันลุมพินีโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยเช่นเดิมเช่นเคยนะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense.